ครับอ่านหนังสือขึ้นมาเดี๋ยวแก้ให้0.1หน้าที่38นะ3ไหน38 39เนี่ย39สิถึงหน้า39แล้วเปิดหน้า39ครับ อันนี้ก็จะเป็นก็พระศาสดาก็จะพยากรณ์หรือเล่าเรื่องของอดีตการของ ชนสามพวกเนี่ยที่ว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็มาถึงของ ภิกษุที่ ถูกอะไรหิน มาปิดปากถ้ำไว้ฉะนั้นเวลาแปลตรงนี้ก็ต้องใส่อะไรขึ้นมาก่อน สถาอะไร
พยากรณ์
เอวัง พยากาสิ สถานพระศาสดาพยากาสิทรงพยากรณ์แล้วเอวังอย่างนี้ เปิดมาถึงตรงไหน เปิดมาถึงตรงนี้นี่อิติอยู่ตรงนี้ ว่าอันนี้ ก็ถือว่าเป็นเก่งๆหน้าเนี่ย ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัตนากตะกัมมังเอวะอันนี้คือตัวประธานนะครับ อัตนากตะกัมมังเอวะ อันว่ากรรม อันตนกระทำแล้วนั่นเที่ยว ตุมเหหิปิอนุภูตัง แม้อันเธอทั้งหลายเสวยแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นทั้งกรรมในเป็นทั้งกรรมนอก คือประโยคข้างในก็เป็นกรรม ประโยคข้างนอกก็เป็นกรรม กรรมอันตนกระทำแล้วนั่นเทียวแม้อันเธอ ทั้งหลายเสวยแล้วหิดังจะกล่าวโดยย่อ อติเตในการล่วงอติตัสมิงในการล่วงไปแล้ว นี่โคปาลกะธารกาอันว่าเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโคทั้งหลายสัตตะเจ็ดพาราณสีวาสิโน
ผู้อยู่ในเมือง
ผู้อยู่ในเมืองพาราณสีโดยปกติ
โดยปกติ
แล้วก็เวลาแปลเราก็ต้องใช้กิริยาระหว่างเป็นตัวดำเนินเรื่องใครที่แปลไม่ได้มันต้องมองหากิริยาระหว่างให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน อยู่นี่วิจาเรนตาวิจาเรนตาแปลว่าให้เทียบไปอยู่ก็ต้องมีตัวการิตกรรมะคือคาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาเรนตาให้เที่ยวไปอยู่สัตตหวาเรนะ ตามวาระ แห่งวันเจ็ด เอกสมิง อะตะวิปเทสี
ในประเทศ
ในประเทศแห่งดงแห่งหนึ่ง แล้วก็ คาวิโยวิจาริตวายังแม่โคทั้งหลายให้เทียบไปแล้วอาคันตา มาอยู่ทิสวาเห็นแล้วเอกังมหาโคทางซึ่ง เหี้ยใหญ่ ซึ่งเหี้ยใหญ่ เอกังตัวหนึ่ง อนุพันธ์จิงสุ ติดตามแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่ง สองประโยคที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรสงสัยไหม กตกรรมังตัวนี้เป็นตัวประธานนะครับก็คือวุตกรรมะในอนุภูตัง อนุภูตังก็เป็นกิตบทกรรมวาจกอัตนาตัวนี้อนะพิตตาในกตะขีดส่วนตมเหหิตัวนี้ก็เป็นอนาพิตาในเกียรคุมภาคคือในอนุภูตัง ประโยคนี้อตีตัสมิงก็ถือว่าเป็น การรัศมีต้น ข้อความหรือต้นประโยคก็เป็นการรัศมีในเกียรคุมภาคคืออนุพันธิงสุตรงนี้เลย หีตัวนี้ มันก็แล้วแต่ บางอาจารย์ก็อาจจะแปลว่าการจะกล่าวโดยพิสดาร แต่ว่านี่มันก็หน้าหนึ่งก็กล่าวโดยย่อก็ได้จากนั้นก็มีทั้ง สังเขปะชตกะหรือวิถาระชตกะ แล้วตัวประธานคือโคปาลกาก็มีวิษณะสองตัวคือพาราณสีวาสิโนกับสตะ เป็น ก็โคปาลกาก็เป็นประธานในประโยคอนุพันธิงสุซึ่งเป็นประโยคกัตตุวาจก ฉะนั้นประโยคนี้มีอะไรน่าสนใจไหมไม่มี ต่อไปเลย โคทานว่าเฮีย พูดเสียงดังฟังชัดมาก เฮีย แล้วก็ปรายิตวา หนีไปแล้วปาวิสี
เข้าไปแล้ว
อันนี้ก็บอกมันมีอาคมอยู่ตรงนี้ด้วย
ได้
ได้เข้าไปแล้วคือเขาบอกว่ามันมาจากปะ บทหน้ามีอาคมตัวหนึ่ง ใช่เหรอ มันเป็นแล้วมันอยากแยกแล้ว มันอยากแยก ปาวิสีแปลว่าได้เข้าไปแล้วละกันหรือใครจะบังคับไปแล้วนะปาวิสีได้เข้าไปแล้ว
แล้ว
เอกังวมิกังสู่จอมปลวกแห่งหนึ่งไปนะ ก็ ประธานอยู่ไหนคือตัวนี้สตะฉิทธานิ อาว่าช่องทั้งหลายเจ็ด ตัสสะวัมมิกัสสะของ จอมปลวกนั้น อัฐิมีอยู่ เขาไม่มีกิริยากุมภาคแล้วก็ใส่มาช่วยเขาอาจจะเป็นอัฐิก็ได้ หรือจะเป็นโหนติก็ได้ อัฐิตัวเนี้ยมันเป็นได้ทั้งเอกะและพหุ ถิมีอยู่ทรการว่าเด็กทั้งหลาย ที่จริงใช้มันเตตวาไม่ได้ก็ใช้วัตวาก็ได้
วัตวา
วัตวากล่าวแล้วว่า ไม่ยังอมเราทั้งหลายนะสกิสามะจักไม่
ไม่อา
อาจเหตุเพื่อจักเอาอิทานิในการนี้ ไม่ยังเราทั้งหลายอาคันตวามาแล้วคาดิสามะจัก
จับ
จับเอาสเวนในวันพรุ่งอิติ ดังนี้ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นตัวประธานมาใหม่เพราะมีเอเกโก ซึ่งแล้วทาราโกเนี่ยมันเป็นผู้พจน์ทำไมมันมีเอเกโกแทรกมาหมายความว่า มันน่าจะมีประโยค อะไรบางประโยคมาโผล่ตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ยกทาราโกขึ้นมา
คนหนึ่งหนึ่ง
คนหนึ่งหนึ่งไม่ได้ต้องยกประธานก่อน
ท้าย
ทาราโกอันว่าเด็กเอเกโกคนหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ก็แยกเป็นสาขาพังคะมุตทิง
ทิ้ง
มุตทิงกับอาทายะ
ถือแล้ว
อาทายะเถือแล้วสาขาพังคะมุตทิง ซึ่งกรรม
กับ
แห่งลุกขาวัยวะอันบุคคลพึงหักคือ
คือ
คือ
กิ่งไม้
กิ่ง
กำหนึ่ง
กรรมนี่มุตทิไปแล้ว แล้วก็เอกิกังกรรมหนึ่งหนึ่ง คือสาขาพังคะมุตทิงเนี่ยมันแปลได้สองอย่าง ซึ่งกรรมแห่งลุกขาวัยวะอันบุคคลพึงหักคือกิ่งไม้ หรือซึ่งกรรมแห่งกิ่งไม้อันบุคคลพึงหัก
กำกิ่งไม้มงคลมันหัก
ก็พังคะในวิเศษของสาขาเป็นวิเศษสนุตตรบท
กำ
เราจะไม่แปลว่าคือ ถ้าแปลว่าคือก็คือซึ่งกรรมแห่งลูกขาไว้ว่าอันมงคลพึงหักคือกิ่งไม้ หรือซึ่งกรรมแห่งกิ่งไม้อันมงคลพึงหัก มันแปลได้สองอย่างอ่ะยึด ติดตามท่านพิทิศก็ได้ ซึ่งกรรมแห่งลูกขาไว้ว่าอันมงคลพึงหักคือกิ่งไม้
ผมไม่ตาไป
เอเกกัง กรรมหนึ่งหนึ่งแล้วก็สัตตปิชนา
กิ่งไม้มงคลพึงหัก
เป็นชน เจ็ดแม้เจ็ด ตรงนี้ก็มันยังไม่คุ้มภาคอ่ะเราไม่สามารถแปลออกอันว่าจากสัตตปิชนาได้นะ คือต้องทำเป็นวิกติกตาเท่านั้น เป็นชนแม้เจ็ดเป็น แล้วก็ปิทิตวาปิดแล้วสตจิตธานิซึ่งช่องทั้งหลายเจ็ดบักกมิงสุหลีกไปแล้ว มีอะไรที่มันคิดว่ามันแปลกๆไหมตรงนี้ มองออกไหม ตัวประธานคือธารกาเกียงภาคคืออะไร
กำสุเอ้ย
ปักกมิงสุ
กำสุ
ธารกาคือตัวประธานกับปักกมิงสุเป็น เกียงกุมภาคและธารโกตัวนี้เป็นอะไร
อะไรระหว่าง
เป็นประธานไหม
ประธาน
หาว่าเด็กคนหนึ่งหนึ่ง
เป็น
เป็น
เป็นฉะนั้น เกียงกุมภาคของเด็กคือตัวไหน
อาทยะ
อาทายะของธารโกคือตัวไหน ถูกต้องอาทายะ
ปกติกตา
ฉะนั้น
เมื่อประธาน
คือแทรกเข้ามา ก็คือเอเกโกวิสินะของทาราโกทาราโกปะกะติกตาในอาทายะอาทายะกิริยาปัฏฐานใน เอเกกังวิสนะของสาขาภคะมุตทิงสาขาภคะมุตทิงวุตกรรมะในอาทายะ เป็นประโยคกิริยาปรนัยแทรกเข้ามาตรงนี้ ประโยคของทารากาเนี่ย ก็มีทั้งเลขใน มาจนถึงมันติตวาแล้วก็มาสตปิชนาสตจิตธานิปิทิตวาปกมิงสุกตุวจก แล้วก็มายังสิกตาในเข้าเลขในไปได้เลยสัมพันธ์สิกตาในสกิสามะสกิสามะหายบทกตุวาจกอิธานิกาลุสมีใน สกิสามะเถตุงตุมะสมถานะในสกิสามะนาสัพปริเสทะในสกิสามะแล้วก็มายังเสกตาในคันธิสามะคันธิสามะให้บทกตุวาจกสเวกาลัสมีในคันธิสามะอาคตวา ปุพากาลกยาในคันธิสามะอิทิสัพ อาการในมันเตตวามันเตตวาปุพากาลกิริยาใน
อาทายะ
ไม่ได้สิอาทยะมันเป็นประโยคกิริยาพัฒนาของ
อ๋อ อ๋อหุตวา
พุทธวามันเป็นสมานะรับไม่ได้เหมือนเดิม
อ้าว ปะหิตวา
ฉะนั้นมันเตตวาตัวนี้ปุพากาลกิริยาในปิทะหิตวา แล้วก็เจอเลขในแล้วก็สัมพันธ์เจอประโยคกิริยาพัฒนาแล้วก็สัมพันธ์ได้เลยเอเกโกวิสนะของทาลโกทาลโกปกติกตาในอาทยะอาทยะกิริยาปทานใน เอเกกังวิสนะของสาขาพังคะมุทิงสาขาพังคะมุทิง อวุตกรรมในประธานอยู่แล้วเราทำออกเป็นตัวประธานก็ถ้ากินหนักคุณโดนปอได้เลยนะ กินธรรมดาก็สัมพันธ์
อุกกตายะ
ท่านั้นมันมีตัวประธานอยู่มันยังไม่ได้คุมภาคมันยังไม่ได้จบประโยคตรงนี้ห้ามใช้ประธานขึ้นมาตรงนี้ต้องทำเป็นวิกติกตาเท่านั้น คือสตาวิสนะของชนาชนาวิกติกตาในอุตวาอุตวา สมานาการกยาในปิทหิตวาแล้วก็สตาวิสนะของชิทธานิชิทธานิอุตกรรมะในปิทหิตวาปิทิตวาวการกยาในปักกมิงสุฉะนั้นหน้านี้เน้นตรงนี้ไว้ ทอกมาก็คือโซนนี้นั่นแหละ ที่อาจจะผิด อาจจะโดนปอแค่ตรงนี้ที่เหลืออาจจะไม่มีปัญหาอะไร
แล้วไม่อย่างอาจารย์
ฮะ
เอาไอ้นะไม่อย่าง
ตัวนี้
เสกตาในนะสกิสามะเลยใช่ไหม
คือได้สองอย่าง
แล้วแบบแล้วก็สัมพันธ์นะก่อนแล้วค่อยสกิสามะ
ได้สองอย่าง คือไม่ยังสิกตาในนะสกิสามะ นาสัพปริเสทะในสกิสามะสกิสามะให้บทกัตตุวาจก
เออมันสั้นกว่า
กับไม่ยังสิกตาในสกิสามะสกิสามะให้บทกัตตุวาจกที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามระดับ
มันเขียนอย่างนี้เหรอ
ฮะมันเขียนมันเยอะเท่ากันแหละ
ใช่
ใช่
ไม่ก็มันนะไงนะก่อนแล้วก็สกิสามะ
นาสัพก็เป็นเสียท่าในสกิสามะแล้วสิกขามะค่อยออกมันก็เหมือนกัน
ก็ยึกยึกอยู่ดีอ่ะมันยึกยึกไง
แค่นั้นเอง
ถ้ามันเขียนทีหลังมันต้องเขียนนะแล้วก็สกิสามะอีกที
เขียนให้จบเถอะ
เขียน
เขียนไงก็ได้ขอให้มันสัมพันธ์ทุกตัวให้หมด ยกต่อมาปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้น เตทารกาบดิตทั้งหลายเหล่านั้นอะมนะสิกริตวา ไม่กระทำไว้ในใจแล้วต่างโคทางซึ่งเฮียนั้น ไม่มีอะไรนะตรงนี้แล้วก็คาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาริตวาให้เที่ยวไปแล้วอายัสมิงประเทเสในประเทศอื่น ประเทเสก็อาทรในวิจาริตวาไม่มีอะไร แล้วก็อาทยะ พาเอาถ้ามันมาคู่กับพวกทาสว่าไปข้างหลังในวันที่7ประมาณนี้ พอจะเข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่อิงตามเขาไม่ ทำตามความนิยมของคนทั่วไปเขาก็ พาเอาแล้วซึ่งโคทั้งหลายไปอยู่ในวันที่7หรือพาไปแล้วซึ่งโคทั้งหลายในวันที่7ไปอยู่ ก็ได้ ขอให้แปลออกทุกตัวให้ถูกลากศัพท์มาเท่านั้นเอง จะเอาสตมิพัฒน์เข้าตรงไหนมันก็ไม่ใช่ปัญหา คือเราเรียนแบบฟรีสไตล์ ถ้าเรียนแบบจำหนังสือมึน เขาต้องแปลตัวนั้นไปอยู่ตัวนี้สัมพันธ์ยังเป็นอย่างนั้นเลยสัมพันธ์นะมันดูจากแปลก่อนแล้วก็เป็นสัมพันธ์ ไม่ใช่สัมพันธ์เองแล้วโอ้พอเจอตัวบาลีแล้วเป็นสัมพันธ์ได้ ก็ดูเด็ก ไปดูเขาต้องเวลาเขาจะมาเขียนสัมพันธ์เขาก็ไปแปลจากหนังสือมาแล้วก็มาไล่ตัดสัมพันธ์อย่างแบบนั้นแหละมาใส่กันและกันมาตลอดเราไม่ต้องกลัวหรอกสองอย่างมันเหมือนมันตรงกันนะ ก็ต้องตามเขา นี่ปฏิวัติบาลีไปซะแล้ว ไม่ใช่ผมไม่อยากให้จำมากเรียนแบบจำมัน เราไปวิเคราะห์ศัพท์ทำอะไรไม่ได้ จำอะไรไม่ได้ ต่อมา ถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นแล้ว ที่สมาเห็นแล้วตังวามิกังซึ่งจอมปลวกนั้น แล้วก็สติงปฏิลปิตวา
ได้แล้ว
กลับได้แล้วกลับได้แล้ว
ได้เฉพาะแล้ว
เอาให้แน่ที่จะเอากลับหรือเอาเฉพาะ
กลับเฉพาะ
มันมีทางให้เลือกแค่แปลได้อย่างเดียวจะเอากลับหรือเอาเฉพาะ
อ๋อ
ถ้าแปลว่ากลับต้องแปลก่อนกลับได้แล้วซึ่งสติกลับได้เฉพาะแล้วซึ่งสติ
ได้เฉพาะแล้ว กลับได้
กลับได้
ถ้าแปลกลับแปลก่อนแปลเฉพาะไปทีหลังได้เฉพาะแล้วซึ่งสติหรือกลับได้แล้วซึ่งสติ เลือกเอา เพราะว่าปฏิมันแปลได้สองอย่างปฏิแปลปฏิเฉพาะ
กลับได้แล้ว
ตอบทวนกลับ
กลับได้แล้วครับ
กลับได้แล้วไม่ได้
ได้ครับ
เอากลับได้แล้วได้
เอาเริ่มงงละเริ่มงงละ
เริ่มงงแล้ว กลับได้แล้วซึ่งสติ
อ๋อกลับอย่างนี้อันนี้อย่างนี้
กลับได้แล้วซึ่งสติ
ได้เฉพาะแล้วซึ่งสติ โอเคแค่นี้ก็นานแล้ว แล้วก็ วัตวา
วัตวา
กล่าวแล้วว่าปฏิ ไม่มีอกุภาคไหม ปวัติ
เป็น
เป็น เรียบร้อยเลย
อ้าว
นี่เป็นตัวประธาน
ภวัติอันว่าความเป็นไป
ความเป็นไป
เอาว่าความเป็นไป
ความเป็นไปทั่ววัฒนธรรมในความเป็นไป
ความ
อิ
ความเป็น
นามกิจ ใช่ไหม ความเป็นไปทั่ว ปวัติอันว่าความเป็นไปทั่ว
แห่ง
โคทายะ
สา
ตัสสาโคทายะแห่งเฮียนั้น แห่งเฮียนั้น
อะไร
กานุโข อย่างไรหนอแหล่ อิติดังนี้ ก็ตั้งแต่ว่าประโยคนี้มันไม่มีตัวเกียร์กุมภาคไอตัวเนี้ยเป็นตัวประธานอย่าคิดว่าเป็นเกียร์กุมภาคนะปกติเนี่ยคือลิงกถะเลย กาตัวเนี้ยอย่างไรหนอแหล่กา คือ บอกว่ากิ่งศัพท์ถ้าจะเป็นปุจฉรัตถะได้ต้องแปลว่าหรือ อย่างไร เราต้องอยู่ในรูปของกิ่งเท่านั้นถึงเป็นปุจฉรัตถะได้ถ้ามันกิ่งมันเป็นโกเป็นกาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นนิบาตคำถามแล้วฉะนั้นเป็นวิเศษณะ นุศัพท์ตัวเดียวเป็นปุจฉรัตถะโคศัพท์ฟัตนาลังกาละตัสสาวิเศษณะของโคทายะโคทายะ ภาวาทิสัมบันทะในปกติ เพราะว่าเป็นศัพท์นามกิจความเป็นไปแห่งเข้ากับความเรียกว่าภาวาที่สัมพันธะ แต่ว่าใครจะเอาเป็นประโยคกัตตุวจกก็ได้อันว่าความเป็นไปของเฮียนั้นเป็นอย่างไรหนอแรก ย่อมเป็น กรรมการเป็นวิกฤตตาในโหติได้ โหติเป็นยังภาคแทนแต่นุศัพท์ก็เป็นพุทธรัฐะเช่นเดิม อิติดังนี้ วิวริงสุ แปลว่าอะไรเปิดหรือปิด
เปิด
เปิดแล้วชิทานิ
ซึ่งช่อง
ซึ่งช่องทั้งหลายอัตนาอัตนาปิทีตานิ
อัน
อันตน
อัน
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 อันอันอันกี่อันกันเนี่ยมันมีแต่อันเหลือเกิน
สองอัน
สองอัน
อันต้น
อันแรกคืออันวิเศษณะ บางครั้งสามารถมีสามอันได้เลยนะ อันอันอันตนปิดแล้ว คืออันอันตัวหนึ่งออกมาจากสำนวนของวิเศษณะ อันตัวหนึ่งออกมาจากตัวอนวิตาตัวแรกอันที่สองอัตนา ได้แต่ว่าเราสามารถไม่ออกสำนวนของอันที่เป็นวิเศษณะก็ได้อยู่ก็ปิดแล้วซึ่งช่องทั้งหลาย อันตนอันตนปิดแล้ว เห็นไหม
อันตน อันตน
ฮะ
อันตนไม่ได้ ออกได้ไหม
แล้วเมื่อกี้ผมแปลผิดตรงไหนอ่ะปิดแล้วซึ่งช่องทั้งหลายอันตน อันตนปิดแล้ว
ไม่ใช่เอาอันตน มันได้ไหม
ไม่ได้ดิ มันอันตนทำไมออกสองครั้งอ่ะ
ก็เอาสอง
คือ
อันตน
แล้วเมื่อกี้ผมบอกอัน ออกธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่ต้องใช้มยมกก็ได้การที่เขาใช้มยมกก็หมายความว่าก็ออกอันตัวหนึ่ง แล้วแต่แล้วกัน อันคืออาจจะเป็นตัวนวิตาตัวหนึ่ง เป็นตัววิเศษณะตัวหนึ่ง ถ้าแปลว่าอันอันตน ถ้าคิดว่าตัวนี้ ออกอันตรงนี้สองตัวแล้วตรงนี้ไม่ออกเลยก็ไม่ถูกต้อง แปลตามปกติแหละไม่ต้องคิดมาก ปิดเปิดแล้วซึ่งช่องทั้งหลาย อันตนอันตนปิดแล้วเห็นไหมชัดเจนมากขึ้นโคทานว่าเฮียหรือเฮดี นิระยาหรือวรนุชเมื่อก่อนเขาเรียกวรนุช
วัวกินไก่
ก็นิริยาเป็นสัตว์มีความอะไรออกแล้ว
ใน
ชีวิตเตในชีวิตชีวิตเตเข้ากับตัวนี้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวนามนะ
อะไร
เป็นตัวนามคือเป็นคุณนามเป็นวิกตานุตวาจากนั้นก็มองเป็นตัวนามจึงมีคำแปลว่าแล้วนี่ตัวนี้เขาใช้แทน นิคันตะในรูปวิเคราะห์มันก็ถือว่าเป็น ศัพท์สมาส เป็นปัจจมีตุนิยา มีความอะไรออกแล้วฉะนั้นถือว่าเป็นศัพท์คุณนามฉะนั้น สัตวิภัตเข้ากับ นามก็ต้องพิจารณาเป็นสัตว์มีความอะไรออกแล้วในชีวิตเป็น อัตถิจัมมาวเสสา ตัวมี
ตัวมี
กระดูกและหนัง
ได้หนัง
อันเหลือลง ทำไมแปลตัวนี้ตัวนี้มาหาตัวหลัง เข้าใจเรื่องศัพท์ของมันมันมองเห็นภาพมันว่าทำไมแปลอย่างนี้ได้
เพราะ
เพราะว่าเวลารูปวิเคราะห์เขาเอารูปวิเคราะห์สองตัวแรกเอาก่อน กระดูกด้วยหนังด้วย ชื่อว่ากระดูกและหนัง กระดูกและหนังอันเหลือลงหนึ่งเป็นทวันทวัสมาสแล้วก็เป็น วิเศษสนุตตรบทกัมมะทวิสมาส อวิสนะอยู่หลัง ฉะนั้นเวลาแปลเราแปลออกจากตัวนามที่อยู่ด้านหน้าสองตัวให้หมดก่อนค่อยแปลวิเศษณะ ถ้านักเรียนเรื่องสมาสแล้วต้องใช้ศัพท์สมาสให้ได้ ไม่ใช่ว่าต้องแปลจากข้างหลังไปหาข้างหน้าได้ทั้งหมดอย่างเดียวมันแปลออกจากตรงนี้มาหาข้างหลังก็ได้บาลีมันมีในได้หลากหลาย มันไม่ยากหรอกโอ้โหเช็ดคิ้วเลย มันเรียนอะไรกันอยู่วะเนี่ย ทำไมมันไม่เคยเจอคำนี้เลย พื้นฐานไวยากรณ์ถ้าเรียนดีๆมันสามารถเอามา ใช้งานในการแปลได้เวลาฟังอธิบายแล้วมันจะ ไม่มีปัญหาไม่สงสัยด้วยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ตัวมีกระดูกและหนังเหลือลงปเวทมานา
สัตว์
สันอยู่นิคมิ ออกไปแล้วเตธารกาว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นที่สมาเห็นแล้วตังโคทางซึ่งเฮียนั้น กัตวากระทำแล้วอนุกัมปังซึ่งความ
เอ็นดู
เอ็นดูหรือซึ่งความอนุเคราะห์ แล้วก็อะไรต่อดี วัตวา
วากล่าวแล้วว่า
กล่าวแล้วว่า จงเห็นว่าทั้งหลายมังโคทางยังเฮียนั้นมาเลถะ จงอย่าให้ตาย ประโยคนี้เป็นประโยคเหตุกัตตัวจบนิเนปัจจัยของเหตุกัตยังเฮียนั้นจงอย่าให้ตาย แต่ประธานคืออะไร
โพธา
โคทา
โพธา
โคทาเป็นลิงอะไร
อิทธิลิง
อิทธิลิง ฉะนั้น ไม่อยากพูด <laughs> ไม่ดีแต่ผู้ชายไม่มีไม่อย่าเลย
เอาจะได้รู้ว่าเข้าใจ
สมมติไงสมมติ
สมมุติว่า
อิทธิลิง
เฮียเป็น
อิทธิลิง
นั่นพี่พูดเองนะผมไม่ได้พูด
เออ
จริงๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นมันจะมีแค่โคทาไม่มีโคโท ถ้าออกเป็นโคโทมาโคโทสีกตาในชาตา ก็ พิษลิงได้ก็กินสัมพันธ์ได้ กินแล้วกินสับแต่ถ้าเกิดไปชั้นประโยคสูงๆนะ ตกลิงกัดตาย ตัวเดียวตกเลยประโยค8ประโยค9 เพราะว่าตัวประธานเป็นโคโทกิยากุภาพเป็นชาตาเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นโคทา ก็คือเสียกตาในชาตาชาตากิตบทกัตตุวจกอนุเฮีย ชินะพัตตาเป็นสัตว์มีพัด
สัตว์ เป็นพันขาดแล้ว
ขาดแล้ว
ตล
สัตหัง
ตลอด
อดวันเจ็ด
ตลอดเจ็ด ตลอดวันเจ็ด
สิ้นเด
เป็นสิ้น
ก็สิ้น
สิ้นวันเจ็ด
สิ้นวันเกิดสิ้นวัน
แล้วก็คือมันเป็นอาจารย์สังโยคะในนี้แหละจะสิ้นแล้วตลอดมันก็ได้หมดแหละ เป็นสัตว์มีพัดขาดแล้วตลอดวันเจ็ดหรือสิ้นวันเจ็ด
วันเจ็ด
ชาตาเกิดแล้วอิติดังนี้ฉะนั้นสัตตหังก็เป็นอาจารย์ตสังโยคะในชินขีดทยาพัดต้องเข้าในกิริยาเท่านั้นต้องเลือกเข้าด้วยแล้วก็ชินพัตตาก็เป็นวิกตาในชาดา ดังนี้ ปริมัชชิตวา อะไรดี
รูปแล้ว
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 ปิดทิ้ง
ทิ้งซึ่งหลัง
นะ ซึ่งหลังตัสสาโคทยะของเฮียนั้นแล้วก็ วิสัชเชสูงปล่อยไปแล้วว่าเจนะ
ด้วย
ได้คำว่า
ว่า
ตวังอาพเจ้าคัจฉะหิจงไปสุเขนะ
เจ้า ตามสบาย
ตามสบายและโดยสบายอิติดังนี้ฉะนั้นเราใส่วัจเนนะมาเปิดตรงนี้ก็อิติสัพสรุปะในวัจเนนะ วัจเนนะก็เป็นกรณะในวิสัชเชสูง หรือใครจะใส่วัตวามาก็ได้กล่าวแล้วว่าอาพเจ้าจงไปตามสบายดังนี้แล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ได้ เต ธารกาอัมบเด็กทั้งหลายเหล่านั้น
บุตรทั้งหลายเหล่านั้นอามา
ณปัจ จิงสุ
ไม่แล้ว
แปลว่าอะไร หรือที่แปลว่าอะไร
ตก
ณปัจจิงสุ
ไม่ ตกไม่แล้ว ไม่
ไม่แล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ตกลงไม่หรือไม่ไม่หรือไม่ไม่
ไม่ไม่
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 ฉะนั้นตัวนี้เป็นปัจจติหรือปัจจิงสุนี่เป็นกัตตุวาจกนะคือที่ไหนเวลาสัมพันธ์ก็เป็นอาภิบทกัตตุวาจกบางทีบางที่หนุนคำว่าอคินาอันไฟ ไม่ไม่แล้ว คำให้คนแปลเรียกว่าเป็นกรรมวาจก
สรุปไม่หรือไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
ไม่
ไม่ อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ไม่สองตัวไม่ใช่นะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่แล้ว
ไม่ไม่
นี่องค์ของเป็นองค์ของทัตนีด้วยตาว่ากอด
ไม่ไม่
ไม่ไม่แล้วในนรกตาว่ากอดโคทายะอมาริตตาเพราะความที่แห่งเหี้ย
ข้อความ เนี่ย
เป็นสัตว์อันตนไม่ให้ตายแล้ว แต่ก็วิสนะของทรากาฟิกตาในปัจจิงสุปัจจิงสุ
เลย
หายบทกตุวจกโคทายะเพราะความที่แห่งเหี้ยก็เป็นภาวะที่สมถะใน ไหน
อามาริตตา
ท่านทอนเทพอยู่ในไหน ท่านทอนเทพนี่ก็ยัง ครึ่งกลางๆยังไม่แตกฉานเท่าไหร่ เอาอีกสักปีอีกสักเทอมนะแม่
คิดไว้อยู่ว่าจะอยู่
นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นสอบไม่ผ่านนำอีกสักเทอมนะ ฉะนั้นถ้ามันเข้ากับภาวะที่สมถะในพวกตตะของภาวะที่ตทิศเราห้ามฉีกศัพท์นะต้องเข้าทั้งศัพท์ ยัง ยืนยันคำเดิมว่า ภาวะที่สมถะใน ปัจจัยของภาวะทิศ ไม่ให้ฉีกศัพท์เข้าทั้งศัพท์ก็เป็นภาวะที่สมถะในอมาทิตตา ส่วนอมาทิตตาตัวนี้เป็นปัญจมีพันแปลงสมาเป็นอา แปลงสมาเป็นอาต้องเป็นเหตุใน ปัจจิงสุ นิรเยก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แล้วก็วิทยาธารในปัจจิงสุตาวศัพท์ตาวศัพท์มาเดี่ยว ต้องแปลว่าก่อนก็สัมพันธ์เป็นตาวะมีคำว่าศัพท์ด้วยกิยาวิเศษในปัจจิงสุนะศัพท์ก็เป็นเสนาในปัจจิงสุปนะ แต่ว่า
แต่ว่าเต
เต
ชนะ
ชนะอันนี้ไม่มีจุดนะไม่มีขีดนะขออภัยไม่มีขีด
เอาใช่ไหม
เตสตะชนะอาว่าชนทั้งหลายเจ็ดเหล่านั้น ทั้งเตทั้งสตะวิเศษณชนะอาว่าชนทั้งหลายเจ็ดเหล่านั้น
เอกโต
ต้องเอาหุตวาก่อนหุตวาเป็นเอกโต
เป็น
โดยความเป็นเดียวกันเอกโตตัวนี้ไม่ใช่เป็นวิกติกตาในหุตวานะ มันเป็น โตปัจจัยโตปัจจัยใช่ไหมของปัญจมีตติยาฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นวิกติกตาได้ต้องเป็น อันนี้ใช้โดยก็ต้องเป็นตยาวิเศษในหุตวาเป็นโดยความเป็นเดียวกัน แล้วก็ชินะพัตตาเป็นผู้มี
ผู้มี
พัดอันขาดแล้วได้เป็นแล้ว จุดทะสสุอัตภาเวสุในอัตภาพทั้งหลาย 14อัตภาเวสุตัวนี้ก็เป็นอาทระใน
14
อเหสุตัวนี้ สองตัวนี้เป็นวิเศษณะของ ทิวสานิทิวสานิก็เป็นอาจารย์สัญญคะในชินนะขีชินภัตตากับวิกตานาเหสุง ภิกขเวภิกษุทั้งหลาย ประธานอยู่ไหนนี่ตังกัมมังอันว่ากรรมนะ ตุมเหหิ อันเธอทั้งหลายสัตตหิโคปาลเก เป็นเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโค
โอ
เจ็ด ตัววิกิติกตาถึงจะเป็นผู้วัจนะก็ห้ามออกคำว่าแล้ว อันเธอทั้งหลายเป็นเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโคเจ็ดอุตวาเป็นกระตัง กระทำแล้วตถาในการนั้นคณะประธานอยู่นี่กัมมัง ตังวิสนะของกัมมังกัมมังวุตกัมมะในกตังกตังกิตบทกัมมะวาจกตถาก็เป็นกาละสุมีในกตัง แล้วก็ตุมหิอนัมิตาในกตังสถิวิสนะของโคปาลเกหิโคปาลเกหิ วิกิติตาในหุตวาหุตวา สมานาการกิยาในกตังไอ้ที่ศัพท์ตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวเปิดมา
พยา
เอ่อ
พยา80
ตัวไหน
สัทธาพยา
ถ้าเรามีเอวังเอวังเป็นตัวเปิด ถ้าไม่มีเอวังอำนาจพระสงฆ์พยากรณ์แล้วว่าพยากาสีเป็นตัวเปิด
สรุป
ฉะนั้นอิติศัพท์ก็อาจจะเป็นถ้าไม่มีเอวังก็ อาการะในพยากาสีถ้ามีเอวังก็สรุปในเอวัง อีกบรรทัดหนึ่งสถานพระสุดาพยากาสิทรงพยากรณ์แล้วปัญหังซึ่งปัญหา เตหิภิกขุหิพุทธพุทธัง อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทั้งทูลถามแล้วทั้งทูลถามแล้วเอวัง
ด้วย
ด้วยประการชนี้เอวังได้ชื่อสัมพันธ์ว่าอะไร
เอวังสัพพการ
ประการรัฐะโอเคครับไปพักสัก10 นาที